กล่องสุ่ม กล่องสุ่มอ่ะเก๋ กล่องสุ่ม กล่องสุ่มนะครับ
มาม่าเล่นด้วย
มีอะไรบ้างครับ โอ้โห กล่องสุ่ม
โอ้โห มาม่าเต็มเลยเนี่ย
มีอะไรครับ
มีทำมีเพลงเพิ่มมีมาม่าด้วย
มีแพมเพิร์สมีมาม่าด้วย โอ้โห
ดูสิ เปิดอะ
โอ้โห
แพมเพิร์สใหญ่ๆ
แพมเพิร์สใหญ่ๆโอ้โห
ทำไม่ได้อะ
โอ้โห มีนมด้วย โอ้โห
ที่เล่น
ทำไมเป็นรู ทำไมมีรูตรงนี้
ฮะ อะไร
ทำไมมีรูตรงนี้
ฮะ
โอ้มีอะไรเนี่ย
นางใคร
อะไรนี่ อันนี้บินหรือเปล่า โอ้ โอ้กะกะ
อะไร
กะกะมาดูหน่อย
อะไร 1,000ใช่ไหม อ่ะ เอาไว้ วัวหนึ่ง
ไหน
วัวหนึ่ง
มีกี่ใบ
นี่ไง
มีอันหนึ่งเหรอ